นี่พอค่นี้พอค่นี้พอออกเลขออกเลขออกเลขเล่นเล่นอ้โหโอ้โหโอเโหโอ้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 โหโอหโอ้โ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 หโอ้คหโอ้โหโอ้อ้โหโอ้โหโอ้โโอเโหโอหโอ้โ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 อ้โหโอ้โหโอ้โออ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 อ แม่ไม่เห็นจะเดินได้อย่เงี้ยแต่กดล็อคแล้วแล้วเด็กเขาได้แม่ยกขึ้นโอเคโอ้หนาวอะแม่ไม่ไม่มีอะไรปัญหากระดูกข้างนี้ใช่ไหมไม่มีค่ะอะครับล็อกนะครับล็อกเลยไม่ค่ะเออเขาไม่มีปัญหากระดูกแต่ว่าข้างขวาเขาใช้อะ่เลยได้าทำไมก็มีคนกดช่วยหน่อยขนาดไม่แม่ครับแม่ลองครับมาดังตรงนี้นะครับมาช่วยนหน่อย

ผมไม่ได้ช่วยเลยอ่ะออกแรงนี่มือต่างหกแล้วข้ามาออกแรงับครงึ้ไม่่ายตขาแล้วบอกเห็นเห็นอยู่อ่ะอึ๊บอึ๊บออก้างาเอะๆออกข้าเยอนั่งน่ง สูงๆเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เ่า้องอีกลงอีกลงอีกโอเคออกแล้วยืนไม่ยืนยืนยืนออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้นยไหลไหลไออกแล้วออกแล้วนนิดนนิดนึงแมสายนิดนึงออกแล้ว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 ยืนนออกแล้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอนนนยอนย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 ื อ่าข้างนี้ตึงด้วยน้ตึด้วยครับอ่อยากขายเองอข้างไหรอโอเคกดเข้าไปเลยโอเคครับดเข้าเลยชั้นไม่นุนอ่าี้ตยนั่ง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 โอเคยืนเยือนไหมแรกครับประมาณนี้ก่อนไม่ต้องเยอะมากนั่งครับนั่งเยืน อ๊บอโอ้ยเยี่ยมเลยเขาีเขาีกไอ้แขนแม่งไหนไหวเออไม่แขนมันงอเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเ้น้องเขมน้ำนัไหม